อยากให้ฉันเข้าไปนั่งด้วยสิ ฉันไม่ว่างหรอกวันเนี้ย ฉันไม่ว่างหรอกนะวันเนี้ยที่ฉันจะมานั่งคุยกับเธอ เธอไม่ต้องส่งสายตาแบบนั้น ฉันรู้เธออยากให้ฉันไปนั่งกับเธอใช่ไหม ฉันไม่นั่งหรอก ฉันไม่ว่าง ฉันมีธุระเยอะแยะ เดี๋ยวฉันต้องไปงานปาร์ตี้สโมสร แม่บ้านทหารบกของฉัน
ดูหน้า
เธอก็อยู่ของเธอไปคนเดียวเถอะ
แลบลิ้น
ให้รู้ไว้ว่าวันนี้ฉันไม่ว่างมาคุยกับเธอ เธอโอเคไหม เธอโอเคใช่ไหม เธออย่าคิดถึงฉันนะ ถึงเธอจะคิดถึงฉัน เธอต้องเก็บไว้ในใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ฉันไปก่อนนะ ดูสายตาเธออ้อนวอนฉันใช่ไหม เธอบอกฉันมาตรงๆ หลบฝน
ดูหน้า ดูตา
โอ้ยเธอส่งสายตาแบบนี้แปลว่าเธอรักฉันมาก แต่ฉันไม่สามารถอยู่กับเธอได้ เพราะฉันมีครอบครัวแล้วหลบฝน ฉันต้องไปก่อนนะ Bye bye, see you again.